ค่ะการใช้กากมะเขือเทศ จากโรงงานดอยคำที่จังหวัดสกลนครนะคะ เป็นกากที่เหลือจากการบีบคั้นเอาน้ำไปแปรรูปเป็นน้ำผลไม้ ที่เหลือก็จะเป็นกาก มะเขือเทศ ซึ่งฟาร์มนี้ได้รับโควต้าให้ขน กากมะเขือเทศมาจากโรงงานเพื่อเลี้ยง งัวเนื้อในฟาร์มนะคะ ให้กิน ตลอดทั้งวันนะคะ ช่วงเย็นก็จะเป็นเสริม ฟางแห้ง ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องโรคท้องอืด สัปดาห์แรกที่วัวได้กินกากมะเขือเทศก็จะมีการถ่ายผิดปกติบ้าง หลังจากนั้นก็จะ ถ่ายเริ่มเป็นปกตินะคะ ภาระความรับผิดชอบของฟาร์มนี้ที่จะต้องทำก็คือ 1 ต้องไม่ให้เกิดแมลงวัน เพราะฉะนั้นทางฟาร์มก็จะปล่อยไก่มาจิกกินหนอนใน กองมะเขือเทศนี้ด้วยนะคะนี่สภาพทั่วไปของการใช้กากมะเขือเทศในฟาร์มนะคะ แล้วก็จะมีส่วนที่เป็น กระบะหรือว่าราง อาหารของกากมะเขือเทศ นี่ค่ะ ซึ่งวันนี้ทาง ทีมงานอาหารสัตว์สกลนครก็ได้มาเก็บตัวอย่างไปเพื่อส่งวิเคราะห์นะคะ เมื่อปีที่แล้วเราได้ทำการวิเคราะห์แล้วมีโปรตีน 19% นะคะ